มี fail ด้วยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ศึกษาไม่ดีพอแล้วก็มั่นเกินไป
เออเออมันไปไหน
ซึ่งรู้กันแล้วว่าเฮ้ย area เนี้ยมันไม่น่าได้นะแต่ว่าไม่เป็นไรระดับเราสักอย่างมันน่าจะ
เออ
พอมันถึงจุดหนึ่งที่เราคิดว่าเราไปได้เราไปสวยแล้วเราทำอะไรก็ได้
อืม
อันนี้จุดนี้อันตรายเพราะนั้นก็ต้องคอยเตือนตัวเองตลอดว่าอย่าเกินตัวนะหรือว่าดูจังหวะดีๆนะทุกอย่างมันมี timing ของมันครับแต่ก่อนผมเคยมี
อืม
hot pot อยู่ที่หนึ่งชื่อ Mrs. Wu เมื่อประมาณ5 ปีที่แล้ว 5 ปีที่แล้วก่อนที่หมาล่าก่อนที่อะไรทุกอย่างจะมาเต็มเมืองอย่างเงี้ยไปทานที่มาเก๊าไปทานที่ฮ่องกงแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีร้าน
5-6 ปีเนาะ อืม
hot pot ร้านนึงที่เราชอบมากเราคิดว่าเอ้ยเนี่ยคนไทยชอบแน่นอนเลยอยากทำมีที่อยู่พอดีร้านข้างๆ Fillets ตอนนั้นเขาออกไปที่ก็ใหญ่พอควรค่าเช่าก็แพงพอควรก็เอาวะลองทำดูเพิ่งมารู้ว่าต้นทุนมันสูงมากเพราะว่าน้ำซุปอะไรเงี้ยต้องต้มจากกระดูกหมูก็ต้องหลายๆอย่างเราไปคิดค่าน้ำซุปเขาแบบหัวละ100 กว่าบาทผมจำได้150ค่าน้ำจิ้มอีก50ตอนนั้นคือก่อนเวลาไม่มีใครทานเพราะว่าทุกคนตอนนั้นคือทานชาบูคือบุฟเฟ่ แล้วเราไปเป็น
เออใช่
à la carte แล้วเรามีค่าน้ำซุปอีกมีค่าน้ำจิ้มอีกยิ่งไปกันใหญ่เลย
กลายเป็น ชาบูแบบราคาสูง
แล้วก็ย้อนกลับมาได้แล้วก็ตีกลับมาคืนได้ปั้นจนแบบมีลูกค้ามีอะไร เสร็จแล้วโควิด
โควิดนี่เออ
ซึ่ง อะไรก็ตามที่ต้องเป็นหม้อตรงกลางเป็นบาร์บีคิวเป็นปิ้งย่างแชร์กันไปก่อนทีแรกไปพร้อมร้านเหล้าก็จบ
แชร์กัน อืมอืม
Mrs. Wu
พูดถึงตรงโควิดตรงนี้เป็นจุดเขาเรียกว่าทางตันของหลายๆ business หลายธุรกิจเลยเนาะไม่ใช่ทางตันอ่ะเป็นจุดพลิกดีกว่า
ครับ ครับ
จุดที่ทำให้สะดุดแล้วก็บางคนก็ฟื้นคืนไม่ได้แต่ Fillets รอดมาได้เพราะอะไร
หนึ่งเลยผมกับหุ้นส่วนหุ้นกับ partner เนี่ย แต่ละคนเขามีงานแต่ละส่วนมีงานรับผิดชอบคนนึงดู HR คนนึงดู PR Marketing ส่วนผมดูอาหารเราคุยกันเร็วคิดเร็วทำเร็ว
แบบปรับตัวใช่ไหม
ใช่ไอเดียปุ๊บ I do ต่อเลย
เอออันนี้ชอบอ่ะนี่คือ
อย่า I wait
mindset เลยเนาะว่าทำไมอ่ะ
เพราะเราไม่ได้คิดได้คนเดียว
อ้าวแล้วเราแบบเราต้องดูจังหวะต้องศึกษาทำไมบาง
ก็ศึกษาไปด้วยถ้าเกิดทำได้มีช่องทางทำได้ต้องทำแต่อย่างโควิดเนี่ย
อ่า
มันคือเข้าตาจนแล้วครับไม่ทำไม่ได้แล้วเราพนักงานเราเยอะขนาดรายแรกตอนนี้10ที่นั่งผมมีพนักงานประมาณ18คน
ไม่ได้ 10ที่นั่งมี18 คน
ครับ รอบแรกอ่ะร้านปิดเปิดไม่ได้ทำ take away
ไอเดียคือมี take away
มี take away ก็เคลูกค้าก็มาสั่งตอนนั้นยอดขายเท่าปกติเลยครับ
จริงป่ะ
เยอะเยอะมากๆแต่พอไปส่งถึงมือลูกค้าอากาศบ้านเราเอย
อ๋อ อ๋อแน่นอน
แล้วก็คนพี่ไรเดอร์ทั้งหลายเอยคงรีบทำรอบไปถึงจากซูชิเป็นชิ้นๆกลายเป็นแบบก้อนกลมๆขายไป10กล่องคืนเงินลูกค้าไป8กล่องบ้าง9 กล่องบ้างหนักกว่าเดิมก็แล้วก็มีไอเดียหนึ่งคือเราบังเอิญมี
เละเทะ ข้าวรวม ว่าตายนะอ๋อ
food truck อยู่คันหนึ่งเอาไว้ออกงานแบบ catering อะไรเงี้ยในเมื่อเขามาหาเราไม่ได้ไรเดอร์ใครไปให้ไม่ได้ ไม่ขับไปหาเขาที่บ้านล่ะ
อ่า
ขับกระเตงไปหาหน้าบ้านลูกค้าปั้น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 ยื่นหาจานเป็นไม้สวยๆเขายื่นเก็บไปเลยเก็บไปเอาไปทานกันในบ้านคือใกล้เคียงกับการมาทานที่ร้านที่สุดแล้วเช้าไปราชพฤกษ์กลางวันไปบางนาเย็นจบแจ้งวัฒนะบางทีไปถึงสมุทรปราการสมุทรแต่ผมวิ่งไปหมดเลยอะ
มาที่ร้านเลย